สวัสดีค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่า ผ้าสามถุงเนี่ย เป็นผ้าที่เปรี้ยวรีดมาจากบ้านนะคะ แล้วเปรี้ยวก็จะเก็บมาวางบนชั้นนะคะ บนชั้นตรงนี้นะคะ ส่วนผ้าพวกนี้ที่เปรี้ยวรีดมานะคะ ก็เอามาวางสำหรับปูเตียงนะคะ ผ้าปูเตียงก็จะเปลี่ยนทุกลูกค้าทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าตัวนี้คลุมตัวลูกค้านะคะ เปรี้ยวก็เปลี่ยน ลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ผ้าเต็มหมดเลย ส่วนผ้าขนหนูพวกนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มาเก็บเรียงไว้ในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นงานที่ มีงานเยอะมากเลยนะคะ ซักผ้าแล้วก็คือความสะอาดต้องมาที่หนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เก็บผ้าพวกนี้ ไว้บนชั้นเตรียม เตรียมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ ผ้าบางอันก็เอาไปผึ่งตรงให้ความร้อนนะคะ ให้ผ้าร้อน ก็พยายามรักษาความสะอาดนะคะใน ช่วงแบบนี้นะคะ ก็ทำได้เท่าที่เราทำนะคะ แล้วก็หน้าร้านเราก็มีป้ายเขียนบอกว่าร้านของเรา เข้ามาได้หนึ่งคนนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ รักษาตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ